แรกสุดพรุ่งนี้จะไฮไลท์ที่คุณสมศักดิ์เทพสุทินจะเป็นผู้รับสปอตไลท์ไปในวันพรุ่งนี้
อืม ครับ
เพราะว่าจะเป็นวันที่แพทยสภาเนี่ยมีนัดประชุม
อืม
ที่จะลงมติกัน
ครับ
ลงมติอะไรลงมติยืนยัน
อืม
หรือว่าเห็นพ้องกับคุณสมศักดิ์
ครับ
หรือว่ายืนยันมติเดิมของตัวเองที่ให้ลงโทษแพทย์3คน
อืม
นะคะแล้วก็ความน่าสนใจในวันพรุ่งนี้ก็คือสภานายกพิเศษหรือว่าคุณสมศักดิ์เองเนี่ยจะไปร่วมประชุมด้วย
ครับ
ค่ะจริงๆไม่เข้าก็ได้นะคะถ้าไม่เข้าก็คือแพทยสภาก็คณะกรรมการ70คนเขาก็ดำเนินการไปก็คือลงมติกันไป
อืม ครับ
แต่ถ้าเข้าก็อาจจะมี2อย่างที่ จับตาได้หนึ่งก็คือคุณสมศักดิ์จะพูดอะไรกับที่ประชุมบ้าง
ครับ
ซึ่งก็ต้องเป็นการอธิบายเหตุผลที่ตัวเองมีความเห็นวีโต้หรือว่ายับยั้งมติลงโทษไป
อืม ครับ
ค่ะก็เป็นการพูดบอกเหตุผล2ก็คือการที่คุณสมศักดิ์ไปนั่งตรงนั้นเนี่ยในช่วงเวลาที่เขาจะมีการลงมติกันเนี่ย บางคนอาจจะมองว่าเป็นการกดดันหรือเปล่านะคะให้กรรมการต้องเกรงใจไหม แต่จริงๆก็คงไม่อ่ะเพราะมันน่าจะเป็นการลงมติทางลับอยู่ดี
อืม ครับ
ค่ะ
กรรมการแพทยสภามี70กว่าคน
ค่ะ
นะ
ประกอบด้วย2ส่วน
ครับ
ส่วนหนึ่งเป็น เลือกตั้งก็คือแพทยสภาหมอเลือกกันเองเลือกกรรมการนะคะ
ครับ อือฮึ
อีกส่วนหนึ่งโดยตำแหน่งก็มีข้าราชการอยู่ด้วยอย่างเช่นปลัด
ครับ อืม
กระทรวงสาธารณสุขอธิบดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ โดยตำแหน่งก็จะเป็นข้าราชการเป็นหลัก
เออ
ค่ะ
คือตอนนี้ถ้าดูแนวทางแล้วเป็นยังไงฮะคุณสมศักดิ์นี่จะสมปรารถนากับการวีโต้ครั้งนี้ไหมหรือจะโดนหักเหลี่ยมในที่ประชุมอีก
คิดว่า คุณสมศักดิ์ก็คงไม่ได้คาดหวังมาก
เพราะ
เพราะว่าในวันที่แพทยสภามีมติลงโทษอ่ะ จำได้ไหมเขาออกมาแถลงบอกว่าเป็นเสียงข้างมากแบบมากมากมาก
มากมาก
มากมากมากก็แปลว่าเกินครึ่งเยอะถูกไหมคะ
อ่ะ ครับ อืม
ถ้าเกินครึ่งเยอะแล้วส่วนใหญ่ที่ลงไว้ยืนตามเดิมอ่ะมันก็คือ น่าจะถึง2ใน3 รอบนี้ต้องการเสียง2ใน3ไม่ใช่แค่เกินครึ่ง
ครับ 2 ใน 3ถึงจะวีโต้ได้
2ใน3ถึงจะ สวนการวีโต้ได้คือคุณสมศักดิ์เป็นคนวีโต้มาฮะวีโต้แปลว่ายับยั้งมติ
อ่า ครับ อืมอืม
ยับยั้งนะคะแต่ว่าถ้าอยากจะโต้กลับก็คือ2ใน3ชนะ
อื
แต่ถ้าไม่ถึง2ใน3ก็คือต้องตามที่คุณสมศักดิ์ได้ยับยั้งเอาไว้
ม อ่า โอ้ยากนะ ตัวเลขมันเยอะ
คราวนี้สังคมก็มองว่าแพทยสภาน่าจะยืนยันตามเดิมเพราะว่าเสียงของหมอที่ออกมาสู่สังคมเนี่ยก็ค่อนข้างจะหนุนแพทยสภา
ครับ
แต่ที่น่าสนใจก็คือไม่ค่อยแทบจะไม่เลยแล้วกัน
อืม
แทบจะไม่มีใครพูดถึงดีเทลของการลงโทษหมอแต่ละคนน่ะ
ครับ
ว่าจริงๆแล้วที่เป็นเหตุแห่งความผิดของแต่ละคนน่ะคืออะไรบ้าง
อืม อันนี้ คุณโบกำลังวิเคราะห์ ยังไงมันเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเหรอกับการตัดสินใจของแพทยสภาที่ผ่านมา
ถ้าในตัวของคนที่เป็นคณะกรรมการเองเนี่ย
อ่า ครับ
เราคงบอกว่าเป็นอารมณ์ความรู้สึกไม่ได้เพราะเขาจะต้องมีข้อมูลที่อยู่ตรงหน้า
อ่า
ว่าเรื่องราวมันคืออะไรใช่ไหมคะก็แล้วแต่วิจารณญาณของเขา
ครับ
อนุกรรมการก็มีความเห็นที่ไม่เหมือนกันนะในบางเคสก็คืออนุบอกว่าไม่ควรลงโทษแต่ว่าคณะใหญ่ก็บอกว่าควรลงโทษ
อืม
แต่เขาได้เห็นดีเทลแน่ๆ
ครับ
แต่คนทั่วไปอ่ะ ถามกุลอย่างเงี้ยกุลได้เห็นไหม หรือว่าหมอทั่วไปอ่ะ
อืม จะได้มีเวลาลงมาอ่านไห็ม
ก หนึ่งคือตอนณวันที่แพทยสภาแถลงไม่มีการให้ข้อมูล
ครับ
เราเนี่ยมาได้ข้อมูลหลังจากที่คุณสมศักดิ์ส่งหนังสือ วีโต้ไป
อืม
แล้วหนังสือนั้นน่ะมันถูกเอามาเผยแพร่ผ่านสำนักข่าวอิสรา
ครับ
เราถึงได้รู้ดีเทลของแต่ละคน
อ่าอ่าครับแต่ว่าหลังจากที่มันมีมติออกมาแล้วเนี่ย จากนั้นมันก็มีข้อมูลออกมาจากทางฝ่ายของคุณสมศักดิ์ แล้วก็กองหนุนของคุณสมศักดิ์ก็ออกมาพอสมควรนะคิดว่ามันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนใจไหม มีการดิสเครดิตด้วยลายหลุด มากมายเป็นข้อมูลที่ออกมา
มันจะมีการเปลี่ยนใจถ้าในการลงมติครั้งแรกอ่ะ
อืม
คนลงมติโหวตไปโดยที่ไม่ได้ใส่ใจในข้อมูลมากพอ
ครับ
เพราะคนมันเยอะนะ70คน
ถูกต้อง
แต่ถ้าครั้งนั้นเนี่ยเขาใส่ใจในข้อมูลไปแล้วอ่ะ แล้วเขาก็โหวตอย่างตั้งใจไปแล้วอ่ะมันก็ค่อนข้างยากที่จะเปลี่ยนใจ
เขาเชื่อแบบนั้นแล้ว อืม
แต่ว่าเดี๋ยวเล่าคร่าวๆก็ได้เพื่อให้แต่ละคนที่นั่งฟังอ่ะได้ใช้วิจารณญาณของตัวเองนะ
ครับ
อย่างเช่นหมอคนแรกอ่ะเมื่อวานเล่าไปแล้วอันนี้แตะนิดเดียวคนที่โดนตักเตือนเนี่ยคือเขาเขียนใบส่งตัวสำหรับส่งไปตรวจ OPD
ครับ
ก็คือเอาไว้ใช้ในเวลาราชการปกติ
อืม
ค่ะเพราะว่าคุณทักษิณมีโรคประจำตัว4โรคเฉพาะทาง แต่ปรากฏว่าพอคืนนั้นเนี่ยมีอาการที่ ทำให้พยาบาลรู้สึกว่าต้องส่งแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วพยาบาลก็โทรไปขอหมอว่าขอใช้ใบส่งตัวใบนี้ได้ไหมแล้วหมอให้ไง
อืม
หมอคนนี้ถูกตักเตือน
ครับ
ด้วยข้อกล่าวหาว่ามันไม่ถูกขั้นตอนจริงๆมันต้อง
อ่าเขียนใหม่
จริงๆเลยอ่ะต้องเขียนใบใหม่แต่ว่ากลางคืนก็ไม่มีหมอไงราชทัณฑ์
อ่า ครับ
ทางคุณสมศักดิ์เขาก็มองว่าบริบทเนี้ยมันคือบริบทที่ไม่ใช่โรงพยาบาลปกติที่มีหมออยู่ตลอดเพราะฉะนั้นจะไปบอกว่าแพทย์ผิดได้ยังไงในเมื่อแพทย์ที่เขายอมให้ใช้เนี่ยก็เพื่อประโยชน์ของ
อือฮึ อืม
ผู้ป่วย
ครับ
แต่แพทยสภาเขาก็มองว่าถึงใช้ใบนั้นน่ะก็ควรจะเขียนกำกับว่าตอนนี้มีอาการเพิ่มเติมอย่างนี้นะก็คือเป็นเรื่องทางเทคนิค
อือฮึ อืม ครับ
นี่คนที่หนึ่งคุณสมศักดิ์ไม่เห็นด้วยที่จะไปตักเตือน
อือฮึ
ส่วนคนที่สองเนี่ยเป็นเรื่องการแถลงข่าว
ครับ
ตอนแรกเราก็นึกว่ามีการออกมาให้ข้อมูลเท็จ
อืม
แต่ปรากฏว่าแพทยสภาบอกว่าให้ข้อมูลไม่ครบ แล้วจุดที่เขาดึงออกมาเนี่ยก็อย่างเช่นหมอเนี่ยไปพูดถึงตัวเลขความดันตอนที่คุณทักษิณถูกส่งตัวมา
อืม ครับ
แพทยสภาบอกว่าถ้าดูในเวชระเบียนอ่ะพอตอนเช้าอ่ะ หมอเขาให้สัมภาษณ์ในวันรุ่งขึ้นอะเนอะเช้าวันนั้นเนี่ยความดันมันลดแล้วทำไมหมอไม่บอกสื่อล่ะ
อืม
การที่หมอบอกแต่ตัวเลขความดันของตอนกลางคืนน่ะ
อือฮึ
มันก็ทำให้คนรู้สึกว่าคุณทักษิณอาการหนัก
อา
ในส่วนนี้ทางคุณสมศักดิ์เขาก็มองว่าหมอคนที่มาให้สัมภาษณ์เนี่ย เขาให้สัมภาษณ์แบบถูกสื่อดักหน้าโรงพยาบาลน่ะ เราก็ให้สัมภาษณ์โดยที่ตัวเองอ่ะเป็นผู้บริหารโรงพยาบาล
ครับ
ไม่ใช่เป็นแพทย์เจ้าของไข้ที่แบบว่าไปวัดเอง
อา
เขาก็การที่ทำแบบนั้นมันไม่ได้ส่อเจตนาว่าเขา อยากจะมิสลีดสังคมหรือว่าอะไร
ครับ
เขาก็บอกว่าทางคุณสมศักดิ์ก็มองว่าโดยบริบทมันเป็นอย่างเงี้ยเราไม่ใช่การตั้งโต๊ะแถลงที่เป็นการเตรียมการ
ครับ
ค่ะเขาก็เห็นว่าไม่ควรลงโทษอีกหนึ่งคนส่วนคนที่3นี่ ทางแพทยสภาเนี่ยมองว่า อาการของคุณทักษิณแบบเนี้ย ไม่ต้องอยู่โรงพยาบาลก็ได้ผ่าตัดเสร็จก็ปล่อยกลับไปสินะคะผ่าตัดนิ้วล็อกอะไรพวกนี้นะพวกเกี่ยวกับกระดูก แล้วก็แต่ว่าคุณหมอที่เป็นคน เขียนแนะนำว่าให้คุณทักษิณอยู่โรงพยาบาลต่อเนี่ย เขาก็ไปให้เหตุผลว่าคุณทักษิณมีโรคอีกหลายโรค
อืม
ที่มันก็มีอาการอยู่เพราะฉะนั้นก็คืออยู่ต่อไปก่อน
ครับ อา
อันเนี้ยแพทยสภาเขาก็มองว่าเหมือนกับว่าไปเอื้อให้อยู่ได้นานเกินกว่าที่สมควร
ครับ
ทางคุณสมศักดิ์เขาก็มองว่าการวินิจฉัยไอ้โรคแบบนี้หมอแต่ละคนมันเห็นต่างกันได้
อืม
ในเมื่อหมอคนนี้เห็นว่าคุณทักษิณมีโรคเยอะแบบนี้แล้วก็อยากให้อยู่ต่อเนี่ยมันก็ไม่ได้ ผิดจริยธรรมของแพทย์เพราะว่าเป็นการ
อือฮึ
ใส่ใจผู้ป่วยก็คือเห็นแก่ประโยชน์ของความปลอดภัยของผู้ป่วย
ครับ
แล้วเขาก็ชี้ไปที่ว่าแพทยสภาเนี่ยก็เน้นไปที่แค่โรคกระดูกมีการไปถาม ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกว่าผ่าตัดแบบนี้ต้องอยู่โรงพยาบาล นานไหม มันก็ได้ความเห็นว่าไม่ต้องนานใช่ไหมคะ
อืม
ทางแพทย์โรงพยาบาลตำรวจเขาก็ดูภาพรวม เพราะฉะนั้นคุณสมศักดิ์ก็เลยมองว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของแบบการดุลพินิจของแพทย์ที่ปกติก็ต่างกันได้อยู่แล้ว
ครับ ถูกต้อง
ก็เลยเห็นว่าไม่ควรที่จะลงโทษ
อืม
อันนี้คือเราให้ข้อมูลให้รู้เอาไว้ว่า ในวันพรุ่งนี้คุณสมศักดิ์ก็น่าจะไปอธิบายประมาณนี้แหละแต่ละเอียดกว่านี้
อืม ครับ
ในที่ประชุมของแพทยสภา
อืม
ค่ะ
คือถ้าถามว่าแพทยสภา เขาเลือกข้างแล้วหรือยังอะพูดกันตรง
ก็
ๆอา
เลือกทั้งคู่แหละ
อา
<laughs> คือทางคุณสมศักดิ์แน่นอนทุกคนก็มองว่าอยู่พรรคเพื่อไทย
ครับ
ก็ต้องพยายามหามุมที่ จะเป็นคุณ
อือฮึ
คนก็มองแบบนี้เอาอันนี้เราไม่กล่าวหาแล้วกัน ส่วนแพทยสภาเนี่ย ทุกคนก็รู้เฉดทางการเมืองกันอยู่แหละ
อืม
โดยโทน คือหลายคนก็ย้อนไปนะว่าโอเคแพทย์แม้แต่ท่านที่มาแถลงหรือใครๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย ตอนสมัยนายกปูเนี่ยทำอะไรกันเอาไว้
มีประวัติ
หนีคนไข้มาไล่อีปูอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็รวมถึงไอ้ลายหลุด
กับ
ที่เมาส์คนไข้กัน ในกลุ่มไลน์ในเชิงที่มีอคติกับคุณทักษิณ สังคมก็มองได้ว่าอันนี้มันก็มีโทนทางการเมืองนะแต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้รู้ดีเทลของเคส
อืม
คนก็จะคิดว่าเอ้ยหมอเขาก็ต้องรู้เรื่องหมอดีสิแต่ถามว่าเนี่ยพอคุณนั่งฟัง
กับ
detail แบบนี้ มันเหมือนที่คุณคิดไว้แต่แรกหรือเปล่า
อืม
เพราะฉะนั้นประเด็นที่เราจะบอกก็คือมันมีมุมให้เขาถึงวีโต้
อืมอ่ะถ้าจะถามต่อว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเอาสมมุติว่า
ค่ะ
วีโต้ไม่สำเร็จก็จะมีการลงโทษคุณหมอทั้ง3ท่าน1 2 3 4 ตามกระบวนการต่อไปแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรคุณทักษิณ
ใช่ มันไม่เกี่ยวโดยตรงอะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกของสังคมไง
อ่า ใช่ไหมแต่ว่าทำไมสังคม รู้สึกต่ออะไรยังไงฮะ
รู้สึกว่าการอยู่โรงพยาบาลของคุณทักษิณมีความไม่ชอบมาพากล
ครับ
แพทย์ถึงได้ถูกลงโทษไง
อ๋อมันเป็นจุดเชื่อมโยง
แต่ว่าในคดีของแพทย์เนี่ยนะแพทย์เขาก็จะฟ้องศาลปกครองต่ออยู่แล้วนะคะ
กับ
ว่าไปลงโทษเขาโดยมิชอบอันนี้ก็ว่ากันไป
อืม
แต่ว่าหลังจากวันที่12เราก็จะไปเจอวันที่13
ครับ
วันที่13เป็นเรื่องคุณทักษิณเหมือนกันแต่เป็นอีกประเด็นหนึ่ง
อ่า ประเด็นไหน
ต้องบอกว่าไปที่ไหนก่อนนะไปที่ไหนนะวันที่13เนี่ย
อ่า
ศาลฎีกา
แผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ใช่
อ่า
คดีนี้มาจากการที่คุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์เนี่ยไปร้อง
ครับ ครับ
นะคะให้ศาลเนี่ย ไต่สวนดูหน่อยสิว่า คุณทักษิณเนี่ยติดคุกจริงหรือเปล่าเพราะว่าศาลมีการออกหมายขังในวันพิพากษานะ
ครับ อืม
แล้วเนี่ยผมเห็นคุณทักษิณไปอยู่โรงพยาบาลแบบเนี้ย มันมีการไป เรียกว่าละเมิดอำนาจศาลหรือว่าไม่ปฏิบัติตามหมายขังไหม
ครับ อืม
ซึ่งถ้าจำกันได้ศาลก็ยกคำร้องของคุณชาญชัยด้วยเหตุว่าคุณชาญชัยไม่เกี่ยวแต่ศาลเห็นว่ามันก็มีเรื่องมีราวรับไว้ไต่สวนเองเพราะว่าสังคมก็สนใจ
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นประเด็นของอันนี้ก็คือว่าคุณทักษิณเนี่ยได้มีการ
ครับ
ถูกดำเนินกระบวนการตามหมายขังแล้วหรือยัง
อ่าเดี๋ยวเราขอถามนิดนึงศาลอาญา ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองศาลฎีกาพูดผิดศาลฎีกาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยเอาแล้วคุณทักษิณนี่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเหรอทำไมถึงได้เข้าศาลนี้ได้
ค่ะค่ะ อ๋ออันนี้มันมาจากคดีตั้งต้นตอนที่คุณทักษิณเป็นนายกไง
เออ
ตอนโน้นที่ถูกรัฐประหารใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ถูกดำเนินคดีในฐานะที่เป็นนายกแล้วไปประพฤติมิชอบนะคะ
อืมอืมเฮ้ยนั่นมันย้อนกลับไปกี่
เลยถูกตัดสิน8 ปีไงคะ
คุณทักษิณ กี่ปีมาแล้วเนี่ยยังเข้าศาลนี้ได้อีกเหรอตอนที่ท่านเป็นนายกอะ
เพราะว่ามันเป็นคดีเดิมที่ ประเด็นของมันคือไม่ใช่คดีใหม่ แต่เป็นการที่จบคดีแล้วเนี่ยไม่ได้ถูกลงโทษตามที่ศาลสั่ง
เออ อ๋อย้อนกลับไปตอนนั้นเลย
หรือเปล่า ก็คือเรื่องที่เพิ่งเกิดเนี่ยแหละเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ตั้งคดีใหม่นะ
ครับ
อันนี้นี่คือคดีที่คุณทักษิณถูกตัดสินจำคุก8ปี
อืม ครับ
ใช่ไหมเสร็จแล้วก็ถูกได้รับอภัยลดโทษพระราชทานอภัยลดโทษเหลือ1ปี
อืม ครับ
แต่ณวันที่ศาลตัดสินจำคุกอะค่ะ
ๆอาๆ
ศาลออกหมายขัง
ต้องขังต้องอยู่ในห้องขังนะ
หมายขังหมายความว่าให้เอาตัวไปขังตามพรบราชทัณฑ์ก็คือเขาเขียนไว้เลยให้ใช้อำนาจตามพรบราชทัณฑ์เนี่ยขังคุกเท่านี้นะ
ครับ อืม
ก็คือในพรบราชทัณฑ์เนี่ยบอกให้ดำเนินกระบวนการยังไง
อือฮึ
ก็ถ้าไม่ทำตามนั้นก็ถือว่า ผิดจากคำสั่งศาล
ซึ่งคุณทักษิณก็ไม่ได้อยู่ในคุก
แต่ในพรบราชทัณฑ์เนี่ยเขาก็ให้อำนาจกับเรือนจำไว้ว่าถ้าเกิดว่าผู้ต้องขังเนี่ยรับตัวไปแล้วเนี่ยนะคะมีอาการ
อา อืม ป่วย
ป่วยหรือโรคเฉพาะทางอะไรที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์รักษาไม่ได้เนี่ย
อะฮะ ครับ
ทางผบ.เรือนจำก็สามารถที่จะอนุญาตให้ไปรักษาตัวภายนอกได้
อื ม ครับ
ประเด็นที่คุณชาญชัยเขาไปร้องเนี่ยเขาก็ไปร้องเนื่องจากเขาเชื่อว่าคุณทักษิณไม่ได้ป่วย ถ้าไม่ได้ป่วยแล้วมีการส่งตัวไปก็อาจจะหมายความว่าคล้ายๆคนแหกคุกอ่ะ
อืม ครับ
ก็แปลว่าไม่ทำตามหมายขัง
อืม
ก็แปลว่ามีการละเมิดคำสั่งศาล
ครับ
คุณชาญชัยก็เลยขอให้ศาลเนี่ยไต่สวนดูหน่อยซิว่าจริงๆแล้วเนี่ย นักโทษคนนี้
ป่วยหรือเปล่า
ก็เขาก็ตั้งประเด็นของเขาอย่างนั้นแหละแต่ในการเขียนในทางกฎหมายก็คือว่ามีการปฏิบัติตามหมายขัง
เออ
หรือว่ามีการละเมิด
เออๆ ครับ
ค่ะดังนั้นศาลก็เลยหลังจากรับเรื่องมาเนี่ยศาลก็เลยบอกว่าโอเคให้ทุกๆคนที่เกี่ยวข้อง ไปเขียนคำชี้แจงมาส่งมาภายใน30วัน
อา ครับ
แล้วก็ศาลก็นัดวันที่13เนี่ยมาเจอกัน
ครับ อายังไม่ตัดสินนะ
ยัง
อาอันนี้
วันที่ 13จริงจะเป็นวันที่เรียกว่าวันไต่สวนนะคะแต่คราวนี้ศาลจะไต่สวนวันนั้นเลยหรือว่าศาลจะแบบว่าเอ้ยได้รับข้อมูลครบแล้วสั่งเลย
อืม
หรือศาลจะนัดวันที่สะดวกกันใหม่เนี่ยแล้วแต่ศาล
ครับ
ค่ะแต่สิ่งที่เรารู้แล้วว่าวันที่13จะเกิดอะไรขึ้นก็คือ1คุณทักษิณจะไม่ได้ไปด้วยตนเองก็มอบอำนาจทนายวิญญัติชาติมนตรีไป
ครับ อะฮะ
2ไอ้คำชี้แจงที่ศาลบอกให้เวลา30วันเนี่ย คุณทักษิณก็ยังไม่ได้ส่ง ก็คือทางของคุณทักษิณยังทำไม่เสร็จ
ครับ
ทนายจะขอเลื่อนการส่งด้วยนะคะ
อืม
ดังนั้นก็แปลว่าวันที่13เนี้ยก็น่าจะยังไม่มีการสรุปผลอะไรทั้งสิ้น
ครับ
รวมถึงอาจจะยังไม่ไต่สวนด้วย
อืม คือเรื่องเนี้ย สุดท้ายปลายทางเนี่ยคุณทักษิณมีโอกาสกลับเข้าไปในคุก
ถ้าถามเรานะ
อืม ผมพูดแค่ว่ามีโอกาสนะ มีโอกาสนะติดไม่ติดไม่รู้แต่มีโอกาสเฉยๆเออ
มีโอกาสไหมเหรอ ถ้าคุณทักษิณจะกลับเข้าไปในคุกได้ศาลจะต้องสั่งว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยราชทัณฑ์ไม่เคยรับตัวคุณทักษิณไปอยู่ในความควบคุมเลย
ครับ โอ้โห เรื่องใหญ่เลย
ซึ่งโดยรูปการแล้วมันน่าจะยากที่จะเป็นไปขนาดนั้นค่ะ
อืม ครับนะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คอการเมืองติดตาม รู้สึกว่ามีอะไรให้ได้ลุ้น
ก็
มีอะไรให้ได้ลุ้น
บางคนนึกว่าแบบวันนั้นจะได้เห็นคุณทักษิณแบบถูกจับกลับเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งไม่ใช่
แต่ถ้าไล่เรียงรายละเอียดทุกคนก็จะเห็นว่า
เออ
หนึ่งคือเอาจริงๆหลักฐานตอนนี้มันชัดแล้วแหละว่าราชทัณฑ์รับตัวคุณทักษิณไปแล้วจริง
ครับ อืม
สองกระบวนการที่ส่งคุณทักษิณไป โรงพยาบาลน่ะ
ครับ
มันก็เป็นกระบวนการที่ส่งได้นั่นแหละ
ครับ
แม้แต่แพทยสภาเองเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าส่งไปไม่ได้นะ
เอางี้ถ้าเป้าหมายของเขาเนี่ยคือการเอาคุณทักษิณกลับเข้าคุก
ยาก
แล้วล่าสุดเนี่ยมันมีเรื่องของแพทยสภา ลงมติความผิดของหมอ3ท่าน1 2 3เนี่ยมันเอาไปเหมารวมกันได้ไหม2เรื่องนี้
ค่ะ ก็ความผิดของหมอคือความผิดของหมอไงความผิดของหมอยังไม่ได้เป็นความผิดราชทัณฑ์ด้วยซ้ำไปไง
อ่า ฮะคือไม่เกี่ยวกันโอ
คือหมอเนี่ยตัดสินโอเคแพทยสภาตัดสินโดยยึดหลักจริยธรรม
้ ครับ
ของแพทย์แล้วก็ ระเบียบ
อืม
ของแพทยสภาเองกฎของแพทยสภาเอง
ครับ
ส่วนราชทัณฑ์ถ้าจะมีความผิดต้องทำผิดพรบราชทัณฑ์
ครับ
ซึ่งเป็นคนละเรื่องโดยสิ้นเชิง
อืม ครับ
ค่ะ
พูดถึงราชทัณฑ์อย่างนี้ก็คือว่าทางด้านของราชทัณฑ์ก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงยุติธรรมเรื่องนี้จะไปถึงตรงนั้นไหมจะมีการสอบสวนไต่สวนไหม
คุณทวีเนี่ยต้องส่งคนไปที่ศาลเหมือนกันนะคะในวันที่ 13เนี่ยใช่
อ่า ก็คือถึงแหละ เออครับ
จะมีตัวแทนฝั่งกระทรวงยุติธรรมไปนะคะก็เข้าใจว่าต้องเป็นผู้บริหารของราชทัณฑ์ละมั้ง
ครับ
แล้วก็ไปชี้แจงนะเห็นว่ามี2หน่วยงานนะคะซึ่งในชั้นนี้คุณทวีก็บอกว่าไม่ได้กังวลอะไรนะบอกว่าในส่วนของกระทรวงเนี่ยจะมี2หน่วยก็คือเรือนจำพิเศษกรุงเทพกับอธิบดีกรมราชทัณฑ์
อืม ครับ ครับ
ซึ่งตัวเองก็ได้สอบถามทั้ง2หน่วยงานแล้วนะคะบอกว่าได้ให้ความร่วมมือกับศาลทั้ง2หน่วยก็มีความมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่ก็คือ สั้นๆว่าไม่ worry
อืม แล้วจะต้องเรียกคุณสมศักดิ์ไปให้ข้อมูลด้วยหรือเปล่า
อ๋อคุณสมศักดิ์ไม่เกี่ยวเลย
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวเลย
อ่า
คุณสมศักดิ์อยู่กระทรวงสาธารณสุข
ฮะ
จะไม่เกี่ยวอะไรกับ เรื่องในศาลฎีกาเลย
อ่า
ของคุณสมศักดิ์เนี่ยเป็นแค่เรื่อง ใช้คำว่าวินัยแพทย์ให้เข้าใจง่ายๆวินัยแพทย์
แต่ดูเหมือนคดีชั้น14เนี่ยที่หลายหลายสื่อก็ใช้คำว่าปมชั้น14เนี่ยมันเกี่ยวโยงกันเยอะแยะไปหมดเลยเนาะ
ค่ะ
มันเหมือนมันมีความพยายามที่จะต้องทำยังไงก็ได้ให้คุณทักษิณอยู่ไม่สุขอ่ะ เออ
เออ อ่ะอย่างวันที่13คนที่จะต้องชี้แจงหนักสุดคือราชทัณฑ์เนอะแต่ถ้าตัวคุณทักษิณเองเนี่ยถ้าจะไปหนัก
ครับ
ถ้ามันจะหนักได้มันจะไปหนักของอีกคดีหนึ่งที่อยู่ปปชนะคะ
อืมคดีนั้นคือ
ก็คือคดีเกี่ยวกับชั้น14เหมือนกันว่ามีการแบบมีการ
เหมือนชั้น 14 อีกแล้ว
ประพฤติมิชอบมีการทุจริต
อา
แล้วทำให้ตัวเองเนี่ยได้อยู่โรงพยาบาล
ใครทุจริต
ก็ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการอยู่โรงพยาบาลของคุณทักษิณซึ่งรวมถึงตัวคุณทักษิณเองด้วยอันนี้ต้องมีหลักฐานเยอะ
อืม ครับ
ว่ามีการแบบ ให้อะไรกันไหม
เรื่องอยู่ที่ปปชแล้ว
ใช่
อันนั้นคือ อันนั้นน่าจะเป็นหนังตัวจริงนะ ที่ผ่านมาเนี่ยแพทยสภารวมไปถึงคดีราชทัณฑ์เนี่ยน่าจะหนังตัวอย่างหมด
ใช่ ใช
อันนั้นน่าจะหนังตัวจริงเพราะเกี่ยวพันกันหลายส่วนเหลือเกิน
่ ถูกต้อง
ตอน นั้นเกี่ยวพันกับใครบ้างกระทรวงยุติธรรมมาแน่นอน
อันนั้นเกี่ยวพันกับราชทัณฑ์
ครับ
เกี่ยวพันกับตัวหมอที่เกี่ยวข้องกับโรคของคุณ
ทุกคน
ทักษิณทุกคน
เออ
เกี่ยวพันกับตัวคุณทักษิณเองว่า
ครับ
มีการไป เสนออะไรให้ใครไหม
อืม
นะคะแล้วก็ รัฐมนตรีด้วย คุณทวีก็เกี่ยว
อา ครับ
ก็หมายความว่าเกี่ยวหมายความว่าจะต้องถูกสอบหมดเพื่อให้ได้จิ๊กซอว์ภาพใหญ่
เออ
ว่าโอเคตกลงเนี่ย ที่คุณไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
มันเป็นไปตามกฎหมายไหม
อาๆๆครับ
เป็นไปตามกฎหมายไหม พูดง่ายๆแบบนี้แล้วถ้าไม่เป็นไปตามกฎหมายเนี่ยมีการคอร์รัปชันหรือเปล่า
ครับ
ถ้าไม่เป็นไปตามกฎหมายมันก็มีได้2ระดับใช่ไหม1ก็คือแค่ทำผิด
อืม
ระเบียบก็โดนลงโทษอะไรไป157อะไรว่าไปแต่2คือมีการคอร์รัปชันด้วย
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องอีกเรื่องนึง
คิดว่าทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทั้งการเข้ามาตรวจสอบของแพทยสภาไปจนถึงการเข้ามาตรวจสอบการทำงานของราชทัณฑ์เนี่ยมันเกี่ยวกับคดีของปปชตรงนี้ไหมครับ
มันจับข้อมูลจากที่ต่างๆไม่ว่าจะแพทยสภาหรือว่า
เออ ครับ
ศาลฎีกาก็จะเป็น ข้อมูลดิบที่ปปช.เอาไปใช้งานได้
อืม
เอาไปใช้ในการต่อจิ๊กซอว์ของปปช.
ครับ
อย่างเรื่องของศาลฎีกาเนี่ยค่ะถ้ามีการชี้ว่าเอ้ยราชทัณฑ์ไม่ได้ปฏิบัติตามพรบราชทัณฑ์ในการเอาตัวคุณทักษิณไปขัง
อืมๆ ครับ
ถ้ามีการชี้แบบนั้นเนี่ยแน่นอนอันนี้เป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่จะปปช.จะไปใช้ว่าเมื่อมีการทำผิดกฎแบบนี้ ข้าราชการอยู่ดีจะทำผิดกฎด้วยตัวเองไหม
อืม
ต้องมีแรงจูงใจ
ครับ
ปปช.ก็จะต้องไปหาต่ออีกว่าใครเป็นแรงจูงใจแล้วมันคอร์รัปชันกันตรงไหนหลักฐานอยู่ตรงไหนอีกอะไรเงี้ย
ครับ เออนะฮะ
ค่ะ
ก็คือใน
งานนักสืบงานนักสืบ
เออเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าที่สุดแล้วก็คือถ้าจะมองไปสักเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่อยู่ในมือของปปชนี่แหละก็ตรวจสอบเหมือนกันว่าคุณทักษิณเนี่ยเข้าคุกมาถูก
<chuckles>
ออกมาเฉิดฉายโลดแล่นแบบนี้โดยที่ไม่ต้องอยู่ในห้องขังเนี่ยทำถูกต้องไหม
ใช่
อา
เพราะว่าปกติถ้าคุณจะอยู่โรงพยาบาลนานขนาดนั้นน่ะ ก็ต้องมีเหตุผลทางการแพทย์ที่หนักแน่นพอ
ครับ
ซึ่งนะตอนนี้แพทย์ที่ ดูแลตรงนั้นเขาก็บอกว่าหนักแน่นพอ
อืม
ดังนั้นใครที่บอกว่ามันไม่หนักแน่นพอเขาก็ต้องเอาหลักฐานมายันกันนะ
ครับไม่น่าเชื่อนะฮะเรื่องมันมาถึงจุดนี้จริงๆเรื่องที่แบบว่าคดีชั้น 14เนี่ยเท่าที่ฟังมาในวันนี้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้ว เกี่ยวพันเยอะมาก
ซึ่งเราจะบอกว่าถ้าเจาะเฉพาะเรื่องทางการแพทย์ทางฝั่งคุณทักษิณเตรียมตัวมาดีนะ
อ่า ครับ
คือมีหลักฐานการรักษา
อืม
เวชระเบียนอะไรเงี้ยจากเมืองนอกมาเป็นจุดตั้งต้น
ครับ อืม
แล้วก็ระหว่างที่อยู่โรงพยาบาลก็คือก็ตรวจทุกอย่างอะค่ะจนกระทั่งเขาก็เรคคอร์ดได้ว่ามี14โรคอะ
ครับ
ดังนั้นก็ถ้าเกิดว่าจะบอกว่าคนนี้ไม่ควรอยู่เพราะอะไรมันก็ต้องเอาอะไรมายันกัน
อืมนะฮะอ่ะต้องรอดู
ค่ะ
นะมีทั้งหนัง teaser ทั้งหนังตัวจริงเต็มไปหมดนะครับในเรื่องของชั้น
<chuckles> ค่ะ
14 กลายเป็น เรื่อง ที่มันอยู่ในสังคมไทยมาตลอดเหมือนชนะปากหลามคุณทักษิณมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน